คาดหวังการอัศจรรย์ในทุกๆวันเลยนะครับพระเจ้าตรัสว่าการอัศจรรย์ของคุณจะมาทันเวลาและทันทีทันใดมันก็จะเกิดขึ้นกับทุกท่านเลยที่มีความเชื่อและวางใจพระเจ้านะครับพระเจ้ากำลังปลดปล่อยการอัศจรรย์ถ้าเรา มองในพระคัมภีร์เยอะแยะมากมายเห็นการอวยพรอย่างที่เราไม่ทัน คาดคิดด้วยหลากหลายวิธีการของพระเอลียาเขาวิ่งเหน็ดเหนื่อยหนีซ่อนตัวเพราะว่าผู้หญิงคนเดียวที่ จะเป็นศัตรูฆ่าชีวิต ทำร้ายและเอลียาก็หวาดกลัวผู้หญิงคนนั้นชื่อเยเซเบลนะครับคอยต่อต้านงานของพระเจ้าเยเซเบลก็ให้ทหารไล่ล่าเลยตอนนั้นเอลียาก็เลยมีความกลัวแล้ว วิ่งหนีซ่อนในถิ่นทุรกันดารซ่อนในถ้ำบ้างแล้ว ไม่มีอะไรที่จะรับประทานพระเจ้าก็ให้วิธีการของพระองค์อย่างอัศจรรย์ก็คือให้นกกาคาบขนมปังและ เนื้อมาให้ เอลียาได้ทานทั้งได้น้ำดื่มด้วยนี่คือการวิธีการของพระเจ้าเราก็ไม่รู้ว่าจู่ๆพระเจ้าใช้นกคาบ อาหารมาให้เอลียาก็ ไว้วางใจพระเจ้าเห็นพระคุณของพระเจ้า และก็ปลอดภัยนะครับเยเซเบลก็พ่ายแพ้ไปอย่างนั้นอยากจะหนุนใจว่าหลายท่านก็นี่ก็ผ่านมา8เดือนกว่าแล้วพระเจ้าลูกยังคอยคำตอบอยู่แต่ขอให้เราเชื่อ ว่าการอัศจรรย์จะมาทันทีทันใดนี่คือตัวอย่างแรกที่อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับแล้วตัวอย่างต่อไปเรื่องของ ที่พระเจ้าให้อิสราเอลออกมาจากอียิปต์และต้องเดินในถิ่นทุรกันดารเขาเริ่มหิวน้ำและเขาก็เริ่มรู้สึกบ่นรู้สึกว่าหมดหวังท้อใจแล้วก็ว่าโมเสสว่าจะพาเขามา ตายกลางทะเลทรายสู้เขากลับไปอียิปต์เป็นทาสเหมือนเดิมดีกว่า แต่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานพระเจ้าให้โมเสส ให้น้ำออกมาจากอะไรครับ ใช้ไม้เท้าที่สั่งไปที่หิน ชี้ไปที่หินหิน น้ำก็ออกมาจากหินอิสราเอลก็มีน้ำดื่ม นี่คือวิธีการของพระเจ้าที่อัศจรรย์ดังนั้นอะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้สำหรับเรา แต่เพียงแค่การอัศจรรย์การสัมผัสการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่กับเราเราจะเห็นการปลดปล่อยการนำทิศนำทางการสำแดงการ ดูแลจัดสรรจัดเตรียมให้นะครับพระเจ้าจะส่ง ผู้ช่วยเหลือมาจากวิธีการของพระองค์ ในหลายๆวิธีดังนั้นอย่าเพิ่งหมดหวังกำลังใจก็อยากจะหนุนใจว่าใน3เดือนกว่านี้ขอให้เราเองนั้นสิ่งแรกเลยคือว่ารอคอยการ อัศจรรย์จากพระเจ้าพระพรของพระองค์ไม่ล่าช้านะครับหลายคนจะได้เฉลิมฉลองในช่วงปลายปีนี้สิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนหน้าว่าพระเจ้าทรงกระทำการอัศจรรย์มาอย่างครอบครัวของท่าน พระเจ้ากำลังจะอวยพรท่านทั้งหมดที่ท่านรอคอยมาตั้งแต่นี้มันจะเกิดขึ้นในช่วง3เดือนกว่านี้ให้ท่านเองนั้นเดินต่อไป ก้าวต่อไปวางใจพระเจ้าต่อไปนะครับแม้อาจจะดูเหมือนสะดุดหรืออาจจะกังวลไปบ้างให้เรากลับมาเชื่ออย่าสงสัย สั่งภูเขาแห่งปัญหาให้ลอยไปที่ทะเลมันก็จะไปตามความคิดคำพูดแง่บวกของเรานะครับเพราะว่าเราคือผู้ที่พระเจ้า ให้ สิ่งดีความอุดมสมบูรณ์กับเรานะครับก็อยากจะหนุนใจในเรื่องแรกท่านจะเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าใน3เดือนกว่านี้ แต่สิ่งที่2นะครับก็อยากจะหนุนใจว่าให้ท่านเตรียมใจเตรียมพร้อมที่จะ มีการต่อสู้กับศัตรูในที่นี้คืออำนาจในฝ่ายวิญญาณเมื่อเห็นเราและเห็นเราเป็นคนที่พระเจ้าจะใช้เป็นคนที่พระเจ้าจะอวยพรศัตรูก็จะขัดขวางแต่อยากจะบอกว่าเรา มีพระเจ้าที่ back up อยู่พระองค์เองนั้นจะ อวยพรเรามีให้เรามีชัยชนะใน ฤดูกาลใหม่นี้นะครับสิ่งไหนที่ท่านเคยพ่ายแพ้หรือเสียใจผิดหวังในฤดูกาลเก่านี่คือฤดูกาลใหม่และในปีปฏิทินยิว5786ให้เราก้าวเข้าสู่ประตูแห่งความอุดมสมบูรณ์ละทิ้งสิ่งเก่าๆในปีเก่าให้เรารู้ว่าเราถูกสร้างมาเพื่อชัยชนะเหนือศัตรูจะไม่มีอำนาจมืด หรือศัตรูที่มาทำร้ายเราได้หรือขวางกั้นพระพรที่พระเจ้ากำลังให้กับเราได้ ศัตรูที่มาแตะเราก็จะเสียใจเพราะว่าเราคือผู้ที่มีสิทธิอำนาจเป็นผู้ที่พระเจ้าปกป้องพระเจ้าจะนำเราไปถึงฝั่งแน่นอนไม่ว่าจะเจอพายุในช่วงนี้ในช่วงต้นปีในช่วงกลางปีปัญหาถาโถมเข้ามาแต่พระเจ้าจะนำเราออกจากพายุได้พระองค์เองนั้นจะอยู่กับเราไม่มีพายุใดทำให้เราสั่นคลอนได้นะครับเพราะว่า เมื่อเราวางใจพระเจ้าเราจะเห็นการอัศจรรย์และการ แปลเปลี่ยนจากสิ่งร้ายให้กลายเป็นสิ่งดีขึ้นนะครับดังนั้นคุณถูกสร้างมาเพื่อชัยชนะมารมันจะเสียเวลาที่มาต่อสู้กับคนของพระเจ้าอย่างเรานั้นขอให้คุณยืนหยัดต่อไปนะครับถึงเวลาแล้วที่ ในปลายปีนี้ที่เราจะมีรอยยิ้มและก็นำความสุขกลับคืนมาให้เรายิ้มให้กับตัวเองเวลาเราส่องกระจกว่าฉันคือคนแห่งพระพรและ บอกกับศัตรูว่าหมดเวลาของเจ้าแล้วพระเจ้านั้นกำลังเปลี่ยนจากสิ่งที่มารซาตานศัตรูนั้นตั้งใจจะ ทำร้ายคุณ เปลี่ยนให้กลายเป็นสิ่งดียกชูโปรดปราน นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้อะไรที่เรารู้สึกกดดันรู้สึกต้องเปลี่ยนต้อง แก้ไขให้เรา ไว้วางใจพระเจ้าปล่อยไว้ที่พระหัตถ์ของพระเจ้าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่หน้าที่ของเราแต่เป็นหน้าที่ของพระเจ้า นะครับการสู้รบเป็นของพระเจ้าเพียงแต่ท่านจงนิ่งสงบและวางใจพระเจ้าแม้ช่วงที่ยากลำบากที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมาท่านก็ยังผ่านมาได้เช่นกันปีนี้ท่านก็จะผ่านไปได้เพราะว่าการสู้รบเป็นของพระเจ้ามารซาตานไม่สามารถขโมยเอาพระพรหรืออัตลักษณ์ที่พระเจ้า ต้องการ อวยพรเรานั้น ฉกชิงไปจากเราได้สิ่งที่เราเคยสูญเสียไปจากปีที่ผ่านๆมาพระเจ้าจะรื้อฟื้นในปีนี้แล้วก็นำพระพรกลับคืนมามากกว่าเดิมเป็น7เท่านะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าให้เรารู้ว่า ชัยชนะจะเกิดขึ้นไม่ว่าศัตรูหรือสิ่งที่เราเผชิญอยู่จะเล็กหรือจะใหญ่ขนาดไหนขอให้เรายึดมั่นในความจริงข้อนี้ว่าการต่อสู้นั้นเป็นของพระเจ้าพระเจ้ากำลัง จัดการเรื่องนั้นให้กับคุณอยู่ จงวางใจพระองค์ เราส่องกระจกยิ้มแล้วก็บอกว่าหยุดเครียดเถอะพระเจ้าจัดการให้ฉันเรียบร้อยแล้วพระเจ้าจะอวยพรฉันฉันจะไม่เครียดอีกต่อไปนะครับก็นี่คือ2สิ่งสำหรับคนที่ผ่านมานะครับเมื่อกี้หนุนใจสิ่งแรกคือเรื่องของการอัศจรรย์ให้เราคาดหวังเรื่องที่2คือเรื่องของศัตรู ให้เรารู้ว่าพระเจ้าจะรื้อฟื้นทุกสิ่งที่ศัตรูนั้น เคยก่อกวน คอย ฉกชิงหรือเปลี่ยน สิ่งต่างๆให้มันดูเหมือนเป็นสิ่งร้ายเนี่ยพระเจ้าจะให้เราก้าวข้ามพายุอุปสรรคนั้นได้ ศัตรูจะเสียใจเมื่อมาแตะต้องคนของพระเจ้าและสิ่งสุดท้ายอยากจะหนุนใจในวันนี้ก็คือเรื่องของให้เราตระหนักว่าเราคือลูกของพระเจ้านะครับใน3เดือนกว่านี้ให้เรารู้ว่าในฐานะลูกของพระเจ้า จะไม่มีใครมาเปลี่ยนแปลงความเป็นลูกของพระเจ้าในชีวิตของเราได้นี่คือสิทธิพิเศษพระเจ้าเรียกและเลือกสรรชีวิตของเรามาอย่างดีพระพรเป็นของลูกๆของพระองค์และ ไม่ว่าปัจจุบันหรืออนาคตอย่างไรเราก็ยังเป็นลูกของพระเจ้าไม่มีสิ่งไหนมาทำให้เราถูกแยกออกจาก ความรักที่พระเจ้ามีให้เราเลยเพราะเราคือลูกที่พ่อหวงแหนนะครับสิ่งดีมรดกกำลังตามมาขอให้ท่านเข้าไปมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าพระองค์เป็นพ่อที่รักเรานะครับพระเจ้ากำลังเปลี่ยนสิ่งที่ ดูเหมือนล่าช้าตั้งแต่ต้นปีให้ปลายปีนี้เป็น วาระเวลาแห่งพระพรที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทันทีทันใดในชีวิตของท่านพระเจ้ากำลังปลดปล่อยสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ให้เราเตรียมตัวให้พร้อมในปลายปีนี้และพระเจ้าก็กำลังนำเราออกจากสิ่งที่มันดูเหมือนลิมิตเป็นสิ่งที่จำกัดสิ่งที่ขวางกั้นพระพรนั้นพระเจ้าจะนำเราออกมารับการปลดปล่อยให้ชีวิตของเราเองนั้นได้เกิดผลเพราะว่า สิ่งที่เราเองนั้นร้องทูลขอมาเป็นเวลานานแล้วปลายปีนี้เราจะเห็น แน่นอนนะครับขอหนุนใจว่า สิ่งไหนก็ตามที่ มารซาตานทำให้เรารู้สึกเราต้องพ่ายแพ้หรือล้มลงแต่พระเจ้าพระบิดาซึ่งเป็นพ่อที่รักพระองค์เองนั้นจะหนุนใจและ ให้เราให้มีกำลังใจชูใจเราให้ก้าวต่อไปนี่คือเวลาที่เราต้องก้าวเข้าสู่ ดินแดนแห่ง ความอุดมสมบูรณ์ในปลายปีนี้อยากจะหนุนใจว่าพระเยซูจะให้กำลังใจเราในทุกๆก้าวเดินขอให้เราเองนั้นอย่าเพิ่งถอดใจหรือหวาดกลัวให้เราก้าวเดินต่อไปเพราะว่าพระพรใหญ่นั้นรอเราอยู่พระเจ้าทรงเรียกเรานะครับพระเจ้าทรงให้ความช่วยเหลือมายังเราในทุกคนที่เป็นลูกของพระองค์ในหลากหลายวิธีและทันเวลาเสมอ และพระองค์เองนั้นบอกว่า พระองค์เองนั้นเป็นพ่อที่รักเราเสมอดีใจไหมครับเรามีพ่อที่รักและหวงแหนเราไม่มีสิ่งไหนเลยที่จะมีความสำคัญเท่าการได้เป็นลูกของพระเจ้าผมอยากจะอธิษฐานเผื่อใน 3-4 อย่างที่ได้หนุนใจได้พูดไปสิ่งแรกนะครับอยากจะอธิษฐานเผื่อในเรื่องของ การ อวยพรที่จะมีการเพิ่มพูนขึ้น เหนือทุกด้าน ในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าอวยพรลูกหลานของเราอวยพรการงานการเงินการรับใช้ของเราเวลานี้ผมขออนุญาตอธิษฐานเผื่อนะครับขอการป่าวประกาศการเพิ่มพูนในทุกมิติในชีวิตมาเหนือชีวิตของเราพระบิดาในนามของพระเยซูเราพูดว่าการ อัศจรรย์เหมือนขนมปัง5ก้อนและปลา2ตัวพระองค์ได้เพิ่มพูนทวีคูณ อย่างอัศจรรย์วันนี้เช่นกันขอพูดว่าใน3เดือนกว่านี้เราจะยังเห็นการอวยพรเหมือนขนมปัง5ก้อนและปลา2ตัวที่แม้มีเพียงเล็กน้อยแต่เมื่อเรายื่นให้กับพระเจ้าแล้วพระองค์ก็ได้ ทวีคูณชีวิตของเราเช่นกันเราขอพูดการทวีคูณการอวยพรเกิดขึ้นใน บัญชีธนาคารของเราในสุขภาพของเราผู้ที่เจ็บป่วยอยู่จะรับการเยียวยารักษาให้หายดีผู้ที่เป็นโรคไม่ว่าจะซึมเศร้าหรือ ทางฝ่ายกายภาพหรือฝ่ายจิตใจพระองค์เองพระองค์เป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ ยาเวลาฟาจะทรงรักษาให้หายดีเราขอพูดการอวยพรเหนือชีวิตลูกหลานของเราตระกูลของเราเป็นคนแห่งพระพรในนามพระเยซู นะครับอยากจะอธิษฐานต่อไปตอบสนองในสิ่งที่ได้หนุนใจไปนะครับก็ปี 2025 เมื่อกี้อธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องขนมปัง5ก้อนและปลา2ตัวนะครับเลข2เลข5คือเลข2คือการ double ทวีคูณเลข5คือพระคุณและพระพรของพระเจ้าก็ขอให้พี่น้องได้รับการเพิ่มพูนในพระพรอย่างทวีคูณในทุกสิ่งทุกด้านแล้วก็อยากจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องในเรื่องของ สิ่งใดก็ตามที่มารซาตาน คอยรบกวนเราอยู่เรารู้สึกว่าติดติดขัดขัดไม่เกิดผลหรือฝันร้ายหรือรู้สึกว่าเจอแต่สิ่งที่ไม่ดีมารบกวนเราไหลฐานด้วยการขอพระเจ้าให้สิ่งที่รบกวนนั้นได้รับการเคลียร์ได้รับการแก้ไขอย่างดีและมีคำตอบพระบิดาในนามพระเยซูขอพูดว่าสิ่งไหนก็ตามที่มารซาตานมาขัดขวางมารบกวนอยู่ และสิ่งไหนก็ตามที่รู้สึกติดติดขัดขัดในชีวิตที่เรารู้ว่าสิ่งนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้าเราขอพูดว่าพระเจ้าจะ เปิดทางออกให้กับเราปัญหาที่สะสมอยู่ที่ไม่ได้รับการแก้ไขจะได้รับการเคลียร์อย่างสมบูรณ์ดี 100% เสร็จสิ้นและได้รับคำตอบที่ดีขอพระองค์ทรงโปรดให้ทุกๆสิ่งที่ติดขัดอยู่จะ รับการปลดปล่อยและจะไม่มีสิ่งไหนขวางกั้นพระพรที่มาจากพระเจ้าเลยในปลายปีนี้เราพูดว่าพระเจ้าจะให้พระพรหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลยในนามพระเยซูอาเมน อธิษฐานเผื่อพี่น้องอีกนะครับก็อยากจะอธิษฐานเผื่อเรื่องการเงินแล้วกันเพราะว่า พระเจ้าน้ำพระทัยของพระองค์อยากจะให้ลูกๆของพระองค์ได้มีชีวิตที่มีสวัสดิภาพที่สมบูรณ์ และเงินทองก็จะไม่เพียงแค่เรามีเพื่อสิ่งดีต่างๆแต่เราจะได้ถวายในอาณาจักรของพระเจ้าเพื่อพันธกิจของพระเจ้าและเป็นพรกับพี่น้องคนที่ขัดสนทุกข์ยากนะครับเราอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรเรื่องการเงินในปลายปีนี้ตั้งแต่ สิ้นเดือนนี้พระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าเราเป่าประกาศว่าพระองค์เองนั้นไม่ต้องการให้เรากังวลหรือตึงเครียดหรือมีภาระพระองค์บอกว่าไม่ต้องการให้เรามีหนี้สินใดๆนอกจากความรักซึ่งกันและกันบัดนี้เราขอพูดว่าพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าของฝูงปศุสัตว์ในโลกนี้ทั้งหมดเป็นพระองค์เป็นเจ้าของภูเขานับพันๆลูกพระองค์ทรงทราบดีว่าพระองค์จะทำอย่างไรที่เราจะได้รับการอวยพรอย่างมากมายการจัดหาจากพระองค์การจัดเตรียมจากพระองค์มาถึงเราในหลากหลายวิธีขอให้เราได้ไว้วางใจและเห็นพระพรของพระเจ้าเราพูดว่าพระเจ้าจะให้ทุกคนและชีวิตของเรานั้นรับการดูแลการเลี้ยงดูเราเป่าประกาศว่าพระองค์ทรงเป็นผู้อัศจรรย์สำหรับการเป็นผู้เลี้ยงที่ดีเลิศพระองค์จะไม่ให้เราต้องขัดสนสิ่งดีใดๆเลยเราขอบคุณพระองค์ที่พระเยซูผู้ทรงมั่งคั่งในฟ้าสวรรค์เป็นเจ้าของเงินและทองพระองค์เองนั้นยอมลงมาวายพระชนเพื่อไถ่เราให้กลับมามีชีวิตที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ขอบคุณพระองค์เราขอรับมรดกนี้ด้วยความเชื่อเพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าในนามพระเยซู ให้ฐานเพื่อสุดท้ายนี้ด้วยกันนะครับ เมื่อต้นสัปดาห์เราเห็นข่าวของที่กรุงเทพใช่ไหมครับ จู่ๆถนนทรุดตัวเป็นหลุมบ่อลึกมากขอพระเจ้าให้ทูตสวรรค์ของพระเจ้านั้นโอบหน้าล้อมหลังปกป้องเราดีไหมครับที่ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหน ขึ้นรถลงเรือขึ้นเครื่องบินให้เราปลอดภัยญาติพี่น้องเราปลอดภัยพระบิดาเราขอพูดว่าพระเจ้าจะให้ทูตสวรรค์ของพระองค์เองนั้น ทำงานเพื่อปกป้องเราและไม่มีอันตรายอุบัติเหตุใครที่ขับรถอยู่เขาจะไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆเลยใครที่สัญจรด้วยวิธีการใดๆก็ตามเขาจะรับการปกป้องที่มาจากพระเจ้าไม่ว่ายามตื่นยามนอนเขาเองนั้นจะมีการปกป้องอารักขาทั้งในฝ่ายวิญญาณด้วยเช่นกันอำนาจมืดวิญญาณชั่วจะไม่มารบกวนทำให้ฝันร้ายหรือทำให้ ลูกหลานของเราหรืองานของเราต้องสูญเสียเราขอพูดการปกป้องที่มาจากพระเจ้าและเราขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับคืนวันนี้ที่พระพรการอวยพรต่างๆนั้นจะมายังพี่น้องทุกคนในวันนี้ที่เขาได้มานมัสการร่วมกันขอพระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดและปลายปีนี้เราจะยิ้มและหัวเราะว่าพระเจ้าทรงกระทำการมโหฬารให้กับครอบครัวของเราหนี้สินเราหมดไปพระเจ้าเทการอวยพรการเงินมาในบัญชีธนาคารของเราอย่างมากมายขอบคุณและสรรเสริญพระองค์และให้การรับใช้ภารกิจต่างๆของเราเกิดผลทวีคูณในนามพระเยซูอาเมน